กลับมาพบกับ Snowbreak เฮ้วันนี้เราจะมาเปิดตัววุฒเมียอะไรสินะหรือปืนกลวะ ชัวร์ อันเดียว มีแต่เกลือ shotgun ม่วงมาแล้ว ทองมาแล้วโอ้ปืนพกทองขอบคุณมาก ไม่ได้ใส่ปืนพกด้วยสิ กระสุนวันอย่าเพิ่งมาคุยตอนนี้ฮัลโหล <laughs> ยิงกันอยู่ให้ตุยเถอะ มากาวินนักบุญ ส่วนเราก็คนบาปยังไงล่ะ ไม่เข้ามาก่อนด้วย
Happy to help.
นี่แน่ไม่เข้ามา เอาสิเข้ามาอุ๊ยเรื่องผู้หญิงนะคะ โอ้ย
Already reloading.
ยังพอหลบได้นี่อยู่ในวง ค่อยๆค่อยๆหมุนไปเผื่อมันจะมึน หรือเราจะมึนก่อนเมียว หมุนมัน อุ๊ยอุ๊ยนั่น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 ไม่หลงเป็นครั้งที่สองเนี่ยอ้าว ตุยไหมตุยโอเค
Valhalla awaits.
นึกว่าจะมีก๊อกสอง
Done, boss.
เพียบเลย โอ้โห มีตัวยิง
So, you've realized you need me then?
มา อีนั่นน่ะมาเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆมา เข้ามาใกล้ๆเอาให้มัน จบไป
Already
ไม่โดนเฮ้ย ไม่โดน อะไรกัน กำแพงที่มองไม่เห็นมันกันเราอยู่เหรอ
Here, you take it.
ถามจริง
I don't really.
ได้สะพานลอย มีบอสได้ไง ต้องไปด้วย นั่งลอยหัวนี่แหละไม่ต้องยิงอย่างอื่นเอ้ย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 นี่โดนเก็บ อย่าเข้าใกล้มัน ลอยมันไปเรื่อยๆ เริ่มเยอะแล้วสิ เริ่มเยอะแล้วสิซัมมอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Engage. Seal the area.
ไม่โดนแล้วอะ เข้า เข้า
Ready.
เก็บฮิว
They've got firepower.
โอเค นั่งไล่ยิงแต่บอส เก็บไอ้พวกนี้ได้ไหม
Valhalla awaits.
ต้อง จบ โอ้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  เพียบเลย <laughs> ปล่อยลงไปก่อนได้ไหมเนี่ยว่า โคตร ทำจริง นี่ยนหมดแม็กแล้วนะ หัวแข็งไปไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ว่าไม่อัปเกรดนะเราก็อัปเกรดมาแล้วนะเมียว
I wasn't your first pick.
เออ ทำไมมันอะไรจะแข่งขึ้นปานนี้ อุ้ย อุ้ยเจ็บ
So, you've realized you need me then?
ขอบคุณครับ สู้ๆนะครับพี่ขอบคุณครับเมียว อื้ออื้อ
Oh.
โอ้ยเจ็บปุยมุยต้องไปอัพต้องไปฟาร์มแล้วมุย
Eyes up.
งานหยาบก็ต้องมาเมียวเส้นทางแห่งจิตวิญญาณวีรบุรุษ ซัตเทอร์ ผู้จัดการหน่วย โอ้โหเหมือนจะแรงกว่าตัวนั้นเยอะเลย เก่งกว่าตัวนั้นสินะโอ้โห summon มาอีกเพียบ ขอบคุณมาก
Camera pulls in on our star.
โอ้ยไปไม่นั่น โอเคเมียว ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วง3 ชั่วโมง3ด่าน สำหรับเกมนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เมียว เริ่มยิงไม่เข้า
You weren't the first to fall to me.
เริ่มต้องเติมโดยใช้ เหตุ
Won't be the last either.
สังเกต ได้ นะมันก็ต้องฟาร์มเอาเมียว สำหรับ Snowbreak ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะเมียวแล้วก็ เจอกันใหม่เกมหน้าเลย นะ Snowbreak คง ไว้แค่นี้แล้วแหละ โอเคงั้นก็ ไปแล้วครับสวัสดีเมียว